สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปบ้านกุดแก่ไปจับฉลากที่บ้านฟูเวตครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจะไปจับฉลาก
โอ้
ขอบคุณมาก
โห นี่ครับฉลากที่ผมจะไปครับ ผมมี5อันครับ แล้วก็ผมก็จะกินขนมไปด้วย
มี5อันอยู่ใส่มี10ทั้งหมด10ใบ
อะไรให้ดู1 2 3 4 5ของผมมี5นี่
ก็อันนั้นด้วยไงไม่นับเหรอ
อันนั้นก็นับด้วยเหรอ นับอันนี้ก่อน
วันนี้นะคะเราจะไปบุญผเวดนะคะบุญผเวด บุญมหาชาติ
10 ใบ
ที่บ้านกุดแกรบนะคะ
10 ใบ
เราได้ซื้อ บัตรการกุศลนะคะบัตรการกุศลมา10ใบนะคะ ใบละ100บาทนะคะ เราจะไปรุ้น รางวัลนะคะวันนี้ ก็หมายถึงว่าซื้อบัตร การกุศลก็หมายถึงว่าช่วยสนับสนุน ทำบุญกับวัดนะคะ น้องอเล็กก็จะลองไปดูค่ะ
ไปจับฉลาก
ไปจับฉลากนะคะ
เพื่อได้ของรางวัลที่1
เราก็จะไปดูกันค่ะ วันนี้ เรามุ่งหน้าไปบ้านกุดแกรบนะคะ บ้านกุดแกรบคือบ้านคุณซอสะไภ้เกาหลีดังๆนั่นนะคะ บ้านกุดแกรบ กุดแกรบนะคะลอลิง ถึงบริเวณงานแล้วนะคะ จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ มีของขายเยอะแยะทางเข้างาน
จะบวมไม่ใช่ไหม
อเล็ก โอเคนะคะติดดอกไม้ก่อนเข้างานนะคะ ไปถ่ายที่ใส่นอรางวัลที่หนึ่ง อะไรอะไร เดี๋ยวเราไปรอลุ้นรางวัลนะคะที่จับรางวัลอยู่ตรงนี้ เราเข้าไปบริเวณงานนะคะ
มันคันคอมากเลย
ไหนเพราะว่ามันเป็นตุ่มไง
ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่แพ้อะไร
บ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาว
อยู่ที่ศาลา
สภา
ฮะ
ที่ร่วม ซื้อ เครื่องสอยดาวสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้นะครับได้มีโอกาส
เราไปดูเครื่องสอยดาว
ได้มาบอกมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่ ทุกคน ก่อนอื่น
ร่วมมือกับชาวบ้านกุดแก่
ผู้ใหญ่บ้านเปิดงานนะคะ
มาได้ความร่วมมือกับคุณตาคุณยาย
คนหลายหลาย
คุณตาคุณยายนี่อายุหลายนะครับ60 70 ขยันขันแข็งมาเฮ็ดกระท่อม
ที่จับฉลากนะคะ รอรางวัลใหญ่
มาเฮ็ดเป บ่ขาดเลยมาทุกมือ ครับผมสร้างแขกที่ใส่เนาะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเป็นสร้างประจำหมู่บ้านเฮางานฝีมืองาน
อ้าว ลุ้นรางวัลนะคะ10 ใบนะคะไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ตัวที่หนึ่งออกมาแล้ว
เดี๋ยวน้องซอนะคะ
มีห้องน้องซอสองใบนะคะ
น้องซอสะไภ้เกาหลีนะคะ
โอเลคือเก่า
มาจับรางวัลนะคะ ยูทูบเบอร์คนดังนะคะ
เอาแล้วเพิ่นจับอีกสอง
สองรางวัล
แห่งบ้านกุดแกรบ
แค่มาจับรางวัลซอบอกว่าได้ค่ะ
จับมาทั้งสองโอเล
วันนี้โชคดีมากเลยนะคะได้เจอ
ยกไอ้เพิ่นแน่ค่ะอธิษฐานให้พรกันพอ
น้องซอนะคะ
มามอบโชคนะ อันนี้คือ เชิญค่ะอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ค่ะสำหรับในการนี้ก็ขอบคุณนะคะท่านพันตำรวจโทสิทธิศาสตร์ค่ะขออนุญาตพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะคะสำหรับลำโพงบลูทูธนะคะ บลูทูธเล็กนะคะ5เครื่องเครื่องที่1หมายเลข2173ค่ะ173เจ๊ปากุดแกรบนะคะ2173
หมายเลขตัวที่สอง0796 0796
ต่อไปค่ะบลูทูธเครื่องที่3
0796 แปดแปด
ต่อไปนะคะบ้านกับบอก เขียนด้วยปากกาสีดำไม่แน่ใจเดี๋ยวเราติดต่อกลับนะคะ น่าจะบ้านเรา
เอาตัวต่อไปรถ
อเล็ก น้องอเล็กเหนื่อยนะคะรอลุ้นรางวัลซื้อมะม่วงมากินนะคะ
รับก่อนนะคะ รับนะคะท่าน ผู้ใหญ่ช่วยรับ
อร่อยไหม แซ่บหลายเนาะแซ่บหลายซื้อปลาหมึกย่างไปให้อเล็กซ์นะคะ5 ไม้นะคะ ปลาหมึก ย่างนะคะรสเด็ด เข้าไปในวัดนะคะ10 แผ่นนะคะได้รางวัล1รางวัลค่ะกาต้มน้ำนะคะ รางวัลใหญ่เราพลาดนะคะไม่ได้ สำหรับบุญผเวดบ้านกุดแกบนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อย อร่อยไหมอเล็ก